สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับนักล่าป่าชายเลนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาออกตามล่าหาปลาไหลที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือรัชดาแล้วนะคะ เรากำลังรอให้น้ำแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไม่เจอรูปลาไหลนะคะ เราจะหาแถบตามป่าชายเลนแถบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบังเขาจะออกตามหารูปลาไหลนะคะ เราจะไปลุ้นกันว่าจะเจอไหมนะคะ นี่ค่ะเราจะหาตามป่าชายเลนนี้นะคะ แถบ แถบท่าเรือรัชดานะคะ ตอนนี้บังเจอแล้วนะคะ ในน้ำหนึ่งรูนะคะ นี่ค่ะ เริ่มดักแล้วนะคะ ทุกคน เป็นการทำกายกรรมใต้น้ำในตัวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหาลงไปเรื่อยๆนะคะ ลงไปเอ่อตามแถบริมชายเลนนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกี่รูนะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันตอนดักเสร็จนะคะทุกคน ดักเปล่า เอาบ่วงไหมตอนนี้บางเจอรูใหญ่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปลาไหลหรือเปล่านะทุกคน มารอลุ้น <laughs> เอาบ่วงไหม ดักไว้เลยอ๋อดักไว้เลย บ่วงเยอะแยะโถอ้าว <laughs> สรุปไม่ใช่รูปลาไหลนะ <laughs> ใหญ่เกินไป <laughs> ถ้าดักตัวขึ้นมาแล้วโอ้โหเลยไม่รู้ตัวอะไรนะเพื่อนโอ้โห ลูกขี้พุ่งเลย ใช่ป่ะ โอเค รูนี้ดักนะคะ ตกตกลงว่าเป็นรูปลาไหลนะ รูนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะได้กี่รูแล้ว แล้วก็ เวลาเก็บบ่วงเราจะปลาเราจะติดไหมนะตอนนี้บังก็หาไปเรื่อยๆนะ ทั้งดำแล้วก็ริม เอ่อ ริมน้ำแบบนี้นะคะ เขาเรียกอะไรเป็นร่องน้ำ เชือกนั้นเป็นเชือกที่บัง มัดหัวเรือไว้นะ <laughs> เพราะว่าเวลาน้ำเชี่ยวเรือจะได้ไม่ลอยไปเร็วนะ คนพายก็พายไม่สะดวกนะคะตอนนี้
ไม่ใช่เอาขว้างนะหลังไอ้เพียง
โอเคค่ะ เราอยู่บนเรือเราก็จะคอยส่งบ่วงให้บังเรื่อยๆ ถ้าเขาเจอรูนะคะ ถ้าเราไม่เจอรูริมตลิ่งแบบนี้เราก็จำเป็นต้องดำหารูในน้ำนะ เพราะเราไม่เจอ ไม่เจอรูมันนะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยมาทั้งวันนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเก็บบ่วงของเราแล้ว ก็ช่วงนี้น้ำจะขึ้นกลางคืนนะคะ ก็จะมืดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าบ่วงที่เราดักจะติดปลาไหมนะคะทุกคน นี่เราก็เดินหน้าเก็บบ่วงต่อไปนะคะ วันนี้ดักได้ประมาณสามสิบเส้นนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะได้ปลาหมดกี่ตัวนะ บ่วงเส้นนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะ ติดมาตัวสวยด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ปลาไหลราคาแพงนะคะ ใครที่ยังไม่มีอาชีพสนใจที่จะดักปลาไหลเข้ามาติดตามชมคลิปมาเรียนรู้กันได้นะคะทุกคน เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ นี่ค่ะ ปลาไหลนี้เราเอามาเอาเราจะส่งจีนนะคะ เราเราไม่ เราไม่ได้ขายในไทยนะ ส่วนมากน่าจะส่งไปที่ประเทศจีน แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เราขายต่อพ่อค้าคนกลางอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาไหลเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็มีความอดทนสูงมาก นะคะไป ไปกันต่อ ไปกันต่อที่บ่วงต่อไปนะ ไปลุ้นกันต่อนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราดักไว้ตั้งแต่ เราเริ่มดักตั้งแต่บ่ายสามนะคะ จนถึงหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้น คิดว่าน้ำกำลังสวยกำลังพอดี อันนี้บ่วงอยู่ปากรูเลยค่ะทุกคน โอ้ยติด ติด ติดด้วย โอ้โห น้ำนิดเดียวเองนะบ่วงนี้สุดยอดมากเลยโห มึงเห็นสุดยอดจริงๆ นายแน่มาก โอเคค่ะ ตอนนี้ เราขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าเราจะทำคลิปให้ชมอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อนๆ เราเป็นคลิปใหม่ช่องใหม่นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ